มึงทำไรไอ้เท่งนั้น โอ้ มึงไม่รู้ไรเลยนะไอ้นุ้ยนะ มึงไม่รู้ว่าประยุทธ์ให้เงิน 500 ล้านกับโรงรับจำนำ ถึงมึงอีไปจำนำไร เหล็กขูด ขวานเหี้ยน ด้านตั้ง เหล็กขูดนี่จำนำได้เพนะ นี่ครกเบือ นี่ชั้น อันชั้นนั้นเหมือนชั้นกู ชั้นพ่อท่านให้มาแต่วัดโต นี่พาไปจำนำ เห็นไม่เอาเมียไปจำนำด้วยกัน เมียไว้ซักผ้า มึงไม่รู้ว่าเขาเติมสภาพคล่องให้กับโรงรับจำนำ เขาช่วยเหลือคนจน ให้คนจนได้คล่อง ได้มีอะไรก็ได้จำนำกัน คิดได้แต่วันนึงนายก เอา อันนี้แกช่วยคนจนเนี่ยไอ้นุ้ย อัน อย่าแหลงว่าเหมือนมึงชูฝ่ายทักษิณแหละนี่ เรารัฐบาลประยุทธ์นี่ แกช่วยคนจนนี่ ขวานเหี้ยน เขารับไปโรงรับจำนำ ถ้าราคา 100 ขึ้นไปนี่ ถ้าเด็ดสากเบือ ครกเบือนี่กับของกูหน่วยหลายตังค์อยู่แล้ว ชั้นวัดตั้งเหล็กขูด ด้านตั้งได้ ขวานเหี้ยน ได้อยู่แล้ว แต่นู่แมวอะ แมวก็แมวมึง แต่ว่าประเทศที่เขาเจริญนั้น โรงรับจำนำมันต้องไม่พัฒนาให้มากนะเด็ก ประเทศที่เจริญมันต้องไม่มีโรงรับจำนำจานแดง เอา ไอ้นู่นประเทศเพื่อน นี่ประเทศเรา 500 ล้าน โรงรับจำนำ เพราะฉะนั้นเราคนจน มีอะไรจำก็จำกัน พาไปจำกัน มึงมีอะไรก็พาไปจำกัน ของกูพร้อมแล้ว เอาลูกบ่าว ถอยรถ